เป็นเวลาสองทุ่มกว่านิดๆ
ตามมันเป็นเรื่องสิลูก
นอน <laughs> สองทุ่มกว่านิดๆก็จะเป็นเวลาเรามาเล่นกับลูก เอามานอนมาเล่นกับลูกๆทุกตัว มาเบิ่งความเคลื่อนไหวของเขาทุกตัว คันเขามาแมวก็มามาก็มา น้ำจ้าอีหลาตาโปแม่สูพ่อท้ายาตาอยู่บน อีหลาตาโปโปแม่ลูก มาทั้งมาทั้งแมวเด็กคันเขามาคันเขามาเล่น พ่อพ่อแม่แว่มาน้ำรถ <laughs> หมากะกล้ามาแมวกะกล้ามาคันเห็นเขามาเล่น เขาสิหูเวลาของเขาเด้หูเวลาว่าพ่อกับแม่สิพามาเล่น <laughs> ไปแล้วหยอกกันแล้วทั้งสองหยอกกันขั้นกัน ทยอยมาเหรอแม่ก็ทยอยกันมา <laughs> เป็นเวลาความสุขของครอบครัวดงทองฟาร์มอืมงามใจบ่โซนเขาดอกต้นน้อยๆนึงอ่ะ ว่าแต่เห็นแมวเห็นหมางามใจเนี่ยแข้งแข็งอัน แข้งเขาใส่หลดแต่ว่าน้ำวานี่ใจดีเด้ น้ำวานี่ใจดีหยอกทั้งหมาหยอกทั้งแมว บ่บ่ใจร้ายเนี่ยตัวใหญ่นี่บ่ได้เขาใกล้บ่ได้เด้ แต่ว่าน้ำว้านี่ใจดี นี่น้ำใจดี เด็กๆไปใส่เปิดแม่มาแล้วเด้อแบกแบกแบกแม่มาแล้วมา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  แข็งหูฟัง <laughs> เรียนวุ่นละมามามาแม่พามาเล่นแล้วแข็งหูฟัง
นอนนอนลูก
<laughs> บึ้ม งามใจ งามใจงามใจเด็กๆได้งามใจเด็กๆได้ลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่พามาเล่นแล้วเห็นไหมเนี่ยดูน้อง อย่าตานอนลางงางอยู่ นอนเป็นตามีแห้งหลายเด้อ
นอนเสียกับแก
นอนอย่างสบายสุดมีความสุขหลาย
อันนี้ก็พ่อนี่จริง
เนี่ย เอาว่าไม่นอนทับแมวหรอกทีเนี่ย เอา แมวก็มาอยู่ข้างหลัง
นอนนี่ทับเลยมัน
แมวก็มาอยู่ข้างหลัง นี่ล่ะ เวลาเย็นๆสองทุ่มสามทุ่มก็จะอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนาะจ้า มีความสุขกับสัตว์เลี้ยง บุย ห้องบ่ ดีใจได้เขาพามาเล่นหมาน้อยก็ดีใจแมวก็ดีใจ ถ้าคนบ่ออกมา มาพามาเล่นสิกับบ่มาได้จ้าเขาก็จะย่านควายโซนเขาเนาะ เขาก็จะอยู่ทั้งในพุ่นละเพราะตอนคนออกมาเขาก็ว่าดีใจหลาย
อ๋ออันนี้ก็จะ เนี่ยขอร้านนี้ลูก
เพราะตอนคนมานี่ก็สิ มาน้ำสบายมาเล่นน้ำเขา นักสั่นเนาะ ความสุขของคนรักสัตว์ อยู่กับสัตว์เลี้ยงจ้า อยู่กับสัตว์เลี้ยงเราทุกชนิดพอหยอกกันนะเด้บ่
น้ำตาบ่เอาลูก
หยอกกัน
น้ำตาบ่เอาบ่เอาลูก
น้ำตามันหุนหวยบักกันการกล้วยสิแข้งเขา
ไปใส่อีก
<laughs>
แม็กก็มีลูกแม็กเอ้ยมาหาพ่อมา มาลูกมาเออ
มวนกุ๊บ คนหักสัตว์คนเลี้ยงสัตว์สิเข้าใจเนาะจ้า
แม่คุณเนาะ
นี่คือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครของดงทองฟาร์มจ้า
แบกแบกไงพี่ลูกมามามา
เหนื่อยเป็นบางครั้งลำบากเป็นบางคราแต่เราก็ปลดปล่อยมีจะมีความสุขตอนเย็นๆแล้วก็จะอยู่กับลูกๆเรา หยอกตัวนั่นหยอกตัวนี้ นี่ความสุขตามภาษาคนหักสัตว์จ้ะ มาทั้งแมว อยู่ครบ
สบายแก้วโอ้ยใบตองคนเจ้าตายคือคักจะนอนนอน
แก้วตานอนยัง
มันยังไม่ได้สนยังเลยนี่
นอนแบบสบาย
โอ้โอ้โอ้ หัวว่าพื้นนี่คืออยากทิ้ง
ใบตอง เพื่อนผู้ใบตองอ่ะ ใบตอง ใบตองจ๋า แม่เรียกเนี่ยได้ยินไหมใบตอง ตีนคิ้งหูอยู่เด้เพิ่นน่ะ ใบตองเอ้ย โอ้ยกำลังนอนแสบแม่อื่นที่ยังทาไงเถอะวะ ว่าว่าใบตอง เอาตาใบตองกับเป็นเด้อทายาเห็นเด้อ ตาใบตองกับมี มันสิเป็นโรคติดต่อในวุ้น้ำตาเนี่ย
กินแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็เป็นอยู่ซ้ำ
เออ ตาใบตองกับเป็น ต้องทายา มีน้ำตาไหล ชบาแก้วอ้าวบักแบกมาหน่อยก็สอดมานี่ละ
แบกแบกมาพี่ลูกไหม
มันจะเป็นอย่าง <laughs> เสียงเพิ่นเปิดเพลงสงกรานต์ แต่ว่า เฮ็ดเมื่อคืนนี่เสียงเพลงบ่เข้าดอก
บ่บ่เข้าดอก
เพราะว่าปล่อยไปแล้วบ่ติดเหลืองติดแดงก็คือผ่านบ่เสียงบ่เข้าปานใด ส่วนมากจะเสียงเว้าเฮาดังกว่า <laughs> เราเป็นคนเสียงดังนะคะเสียงเราจะแซงเสียงเพลงเลย เสียงเพลงจะเบาไปกับทันหันกับในพริบตาถ้าเราได้คุย พองหมาพองแมวลังออกมาเล่นน้ำบึนวุ่นเลย ลังออกมาเล่นน้ำบึนวุ่นเลยบาเลน บาเลนครับมาหามูดูบาเลนพ่ะตีหูงองๆอยู่พ่ะแมวยางไปเล่นน้ำ
ไม่หยัง น่าว่าเอ้ยนั่นมึงค้านยังมาหาก่อน เอา
เฮ้ย
เอา
อยากเล่นน้ำต่อ
เอา เอา
อยากหยอกกว่ากัดหูน้ำว่า <laughs> อยากหยอกได้นั่นอยากหยอกได้นั่น
เอา เราโคตรว่าพูดดอก
หางบ่มีแกงแต่แกงหาง <laughs> หมาพันธุ์ดีบ่มีหางจ้า
อู้
เบิ่งเขาแกงหางดูหนาฮักนะฮัก หมาพันธุ์นี้ไม่มีหางนะคะ
นั่น
<laughs> บ่มีหางแต่ว่าอยากแกงหางอยู่ดิ
เอา
อุ้ยน่ะน่ารักน่ารัก
มาแล้วมาแล้วแบกมาแล้วลูก
<laughs>
แบกมาพี่ลูกแบกแบกแบก
ขี้ดื้อ แบกเอ้ยขี้ดื้อไง เนี่ยล่ะ
เอา
อยากหยอก
เอา
โกโก้กาแฟออกไหมแม่ลูกกาแฟ
อืม
หางกุ่น หางด่วน มักหยอกก็มูหาตัวเนี่ย เอา ในยุทธานั่งกับมากเลยติดน้ำว่า เอาอัน เอามัน ค้างกายแขนแขนพอไว้อยากซูนหลาย ว่าแต่ได้ซูนได้กายน้อยเดียวก็ดีหลาย ว่าแต่ได้ซูนได้กายขาเดียวก็พอใจ แมวกับพ่อแมวเด้อหมากับพ่อหมาเด้อพี่น้องคันได้พาออกมาเล่น
แน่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 ลูก
แน่ หยอกกันยาหยอกแห้ง
โอ้ยก็หยอกเขาแห้งโพด
ยาขาบคอยกันแห้ง หยอกกันได้หน่อยแมวกับมักสันเด้มักให้เขาขันคอมักเขาเขาหยอกสันเด้นะเนี่ย ว่าแม่นธรรมดาเด้อยากให้เขาหยอกนั่นน่ะ หยอกกันให้เขาหยอก
เอาอันนี้
<laughs> หอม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 หน่อยพ่อหอมหน่อยเลยหอมหอมหอม <laughs> บักกาแฟบักน้ำชา <laughs> น้ำชากาแฟ จะใส่ล่ะ มักเถอะเด้ผัวขาบคอแมวอยู่พุ่น ว่ะน้ำว้าก็ขอเอี่ยวด้วยเพราะว่าน้ำว้าชอบหยอก
นอนอัน
ว่า นอนเด็กอันเดดังไม้เขาเลี้ยให้เขาหยอกเด้ น้ำว้านี่มักหยอกเด้ มักให้เด็กๆหยอกเขาบ่ไปทางพุ่นเจ้าของก็เด้ค้างมาหา โอ้ยน้ำว้าเอ้ยเดค้างมาหาให้เด็กๆหยอกว่าว่า
เอาเอาเอาลงไป
เอา เดค้างมาให้เด็กๆหยอกมักหยอกเด้น้ำว้านี่
เอา
มักอยากให้เด็กๆมาหยอกมาลุ้มมาตอม เป็นควายที่ว่าอ่อนโยนจ้ะน้ำว้านี่ตัวอื่นเขาไม่หยอกเด้ ถ้าไปหางานใจนี่โซนอย่างเดียวเด้ ถ้ามาหาน้ำว้านี่เลี้ยกันหยอกกันเอ้ยป่ะทางปุ่นกับแมวหยอกหมาหมาหยอกแมว <laughs> ทางนี้ก็แม่นหมายองน้ำว้า เลี้ยดังเลี้ยปากปล่อยนอนเด็กเขาเลี้ยโอ้ยน้ำว้าเอ้ย ตะกี้นอนไกลพ่อผู้เด้ เห็นเขามา เอ็นมาหาเขาเด้นั่นอยากหยอกเขา บ่ธรรมดาน้ำว้ามักหยอก เป็นควายที่อ้อนแล้วก็ควายมักหยอกควายอารมณ์ดีใจดีจ้ะ ใจดีกับหมากับแมวแต่ว่าย้ำยางต้องระวังเพราะเขาบ่ได้เจตนาเขาเหยียบกันเรื่อย ห้องแองแองเรื่อยแหละ เอา ไม่ยังเนี่ย แก้วตาเตี๋ย คือนอนหยัดชิงนิ่งแท้
อันนี้สวนหยังเนี่ย
แก้วตาบ่เป็นไปแล้วติ <laughs> ก็หยัดคักแท้ลูก
ไม่ได้สวนหยังเลย
อ้าปากซอซออยู่ป่ะ มันห่อน
โอ้โหไม่ยัง
ลูกลูกถูกจังหวะเด้อลูกน้ำว่า หอมหอมหอม
ดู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 
หอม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 
เอา
เอาขึ้นนอนอ้าปากสั่น
อ่อน
แก้วตาแม่นอนอ้าปากเซเวหันใจห่าห่าห่าอยู่
หอม
หอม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  <laughs> หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย อืมหักหลายหักหลายหักหลายหักพ่อหลาย หยอกกันซุมือหยอกกันซุมือหัก ให้หอมแก้มซุมือ มันเขียวหลายลูกสาว <laughs> แก้วตาคือนอนหันใจแห้งเหรอ
ฮ้อน
ฮ้อนคักเนาะ แก้วตานอนหันใจแห้ง ผัวใบตอง มาเล่นมาเล่นน้ำมูแล้วเพียหมูเขาเล่นกองกันอยู่เพียลูก มาเด้อมาเด้อมาเล่นน้ำมูเด้อมาเล่นเลย
ไม่ได้สวนหยังเพิ่นน่ะ
มันฮ้อนจ้าเบิ่งเด็กหน่อยอ้าปากหันใจ ฮ้อนคักหลายกับตาลุโตนเนาะ อ้าปากหันใจป่ะฮ้อน ฮ้อนเอ้า แม่นบ่ใบตอง ใบตอง
บ่ได้ฉีดน้ำใส่
อืมหดน้ำให้พวกมึงหันใจหาหาอยู่เอาน้ำมาหดหลด มึงในเปียงมึงอ้าปากหันใจดูฮ้อนหลายไหม น้ำมาหดให้ลูกหลด ฮ้อนหลาย รู้สึกว่าจะร้อนอ้าวมากค่ะต้องเอาน้ำลดลูกๆแล้ว เล่นสงกรานต์ยามคืนเลยเฮาอะ เล่นสงกรานต์กลางคืนกันเลย ฮ้อนเด้ฮ้อนคักเด้ เสียงเศร้าหาบหาบอยู่ไหมแก้วตาไหม หืม อยากหยอกเขาอ่ะ เปิดน้ำใส่แก้วตาหรือก้อนมั่วเศร้าคัก ฮ้อนคักเอาเบาๆอย่าขีดแห้งเขาตกใจเอาเฮ็ดให้เขาตกใจ ลูกเบิดบาดนี่ ลูกเบิดได้ยินน้ำเอามาฉีด สาดเพิ่นก็บ่กู้เด้ฉีดน้ำเอาเอาลงไป เออทำยังไงก็ทำเพื่อบ้านเรา <laughs> เออลุกแล้วน้ำว้าเห็นน้ำลุกแล้ว เล่นสงกรานต์ยามคืนนะจ้า เด็กๆฮ้อนต้องเล่นสงกรานต์พวกเบิ้งเบิ้งน้ำว้าเห็นพ่อฉีดน้ำลุกย่างไปหาเลย ย่างไปหาพ่อแล้วฮ้อนหลายฮ้อนหลายย่างใส่น้ำเลย
คักโพด
ย่างหาเลยเหลียวฮ้อนเนาะเห็นน้ำมากับฝ้าวย่างตะผุน โอ้ย ฮ้อนกัน <laughs> ฮ้อนหลายเห็นพ่อฉีดเห็นพ่อฉีดน้ำยางใส่เลย เห็นพ่อถือสายยางยางใส่เลย อือ ล้างมาน้ำหางน้ำดากเย็นๆให้แน่เนี่ยลูบเย็นๆให้แน่เออฮ้อนหลาย ยางใส่สายยางน้ำเลยหูว่าเขาสิฉีดน้ำ ฮ้อนน้ำว้าบอกพ่อพ่อหนูร้อนฉีดให้หนูหน่อยหนูร้อน เย็นสบายเลยละบัดนี้ ยางใส่ก้อนหมูเลย
อ๋อ อันนี้แล้ว
มาฉีดน้องน้อยอ้าปากนั่นเนี่ย ฮ้อนหลาย อาบน้ำลูกอาบน้ำโอ้ยหนูร้อนร้อนร้อนเฮ้ยเหยียดแอนเทแล่หุ่น ฮ้อนหลายเศร้าหามหามเนาะลุดตนเนาะ เล่นสงกรานต์กัน เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์
ฮ้อนครับ
ฮ้อนคัก
เอาอันนั้นก็พอนั่นเอา
ยางใส่เลยน่ะยางมาหาเลย การกล้วยย่านพ่อว่าฉีดให้ยางมาหาละ
ย่าน้ำเบิดก้อนสิ
<laughs> พ่อหัวแน่ๆการกล้วยฮ้อน ฮ้อนน้องกับยางมาใส่ตัว ใช่ไหมใช่ไหม
บางรายย่าน้ำเบิดก้อนสิ
ฮ้อนคัก
การกล้วย
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เริ่มง่วงนอนเนี่ย ฮ้อนกับรู้ตนเด็กน้อย หดน้ำมายามคืนเล่นผ้าเล่นน้ำโลด น้ำบาบ่ยอมหนีจากพ่อเด้
แล้วแต่พ่ออยู่
บ่ยอมหนีจากพ่อเลย หมุนกันหมุนกัน หดน้ำให้ก็มากเด็กๆอ่ะเขาฮ้อนเนาะ เขาร้อน เอ้าแก่ตา ฉีดใส่ลูกก่อน
โอ้ยยังไม่พออีกอยู่
ฮ้อน หมุนแม่มาอย่าหมุนแม่มา